ใครที่นอนไม่ค่อยหลับบ้างคะ วันนี้พี่แคทมีเคล็ดลับดีๆช่วยคุณนอนหลับง่ายขึ้น ไปดูกันเลย สรรหามาบอกค่ะพี่แคทมาอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้พี่แคทมีเคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่นอนไม่ค่อยหลับ ช่วยให้คุณหลับง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มะกรูดทั้งหมดนี้ ยี่สิบ บาทค่ะทุกคน หก ลูก ยี่สิบ บาท ไปดูกันเลยค่ะ แค่ ยี่สิบ บาทก็ช่วยให้คุณนอนหลับได้ ปอกมะกรูดเลยนะคะ เอาเฉพาะผิวเปลือกมะกรูดแค่นั้นเองค่ะ จะใช้ทั้งหมดนี้เลยค่ะ ทั้งหมด หก ลูกค่ะ ว้าย กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนได้กลิ่นในขณะที่พี่แคทปอกเปลือกออกนะคะ ปอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งหมด หก ลูก ก็จะเปลือกมะกรูดแล้วก็เนื้อมะกรูดแบบนี้เลยค่ะ มาค่ะ เรามาลุยกันเลย เอาไปวางบริเวณที่นอนของเราค่ะ ข้างๆเตียง หัวเตียง หรือถ้าใครไม่มีก็ไว้ใต้เตียงได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็ทำให้คุณนอนหลับง่ายขึ้นแล้วล่ะค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ